ทำอาหารกลางวันให้กับเด็กชั้นประถม
ค่ะ
ให้กับเด็กสามารถที่จะกินอาหารที่มีคุณค่าที่มีคุณภาพได้นะครับ ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับออกไปทั้งหมด76 จังหวัด
ใช่
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 239 แห่งด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานนะฮะว่าขณะนี้เนี่ยเงินที่มันลงไปตรงนี้เนี่ยมันไปไหน แล้วมันมีการทุจริตใช่หรือไม่รายงานของเราเข้ามานะครับจากคุณจันทรพรสุวรรณสิทธิ์ครับ
ค่ะ
วันนี้ขนมจีนนะจ๊ะกินกับน้ำ
1 ปีให้หลังจากขนมจีนน้ำปลาเมนูอาหารกลางวันเด็กอนุบาลในโรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีถึงเมนูใหม่ต้มฟักวิญญาณไก่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชแม้ปลายทางหลังเรื่องเฉาคือผู้อำนวยการโรงเรียนต้องรับผิดชอบแต่สิ่งที่สังคมตั้งคำถามคือเหตุใดอาหารกลางวันเด็กไทยจึงกลายเป็นช่องโหว่เอื้อให้เกิดการทุจริต ต้นปี 2562 กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้โอนงบประมาณรายจ่ายปี 2562 ตามแผนกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไตรมาสที่ 3 เป็นเงินอุดหนุนสำหรับอาหารกลางวันประถมศึกษาวงเงิน 4,562 ล้านบาทและเงินอุดหนุนสำหรับอาหารกลางวันปฐมวัยวงเงิน 989 ล้านบาทให้กับอปท 239 แห่งในพื้นที่ 76 จังหวัดโดยจังหวัดที่ได้รับการจัดสรรงบอาหารกลางวันประถมศึกษามากที่สุดคือจังหวัดนครราชสีมา 195 ล้านบาทส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้รับเงินมากที่สุดในปฐมวัยวงเงิน 43 ล้านบาทวิธีการจัดการกับงบนี้ของแต่ละโรงเรียนแตกต่างกันไปตามความคล่องตัวบางโรงเรียนจัดซื้อวัตถุดิบเองแต่จ้างแม่ครัวมาทำอาหารแต่ในกรณีที่เป็นปัญหาพบโรงเรียนเปิดให้บุคคลภายนอกเข้าประมูล เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านตั้งข้อสงสัยรูปแบบการประมูลของโรงเรียนในจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ชอบมาพากลในลักษณะคล้ายเทศบาลเป็นผู้นำไปดำเนินการเองมีการวางคู่เทียบเสนอราคาซึ่งเรื่องนี้ยังต้องติดตามข้อเท็จจริงต่อไปแต่เรื่องราวของงบอาหารกลางวันไม่ได้มีแต่ปัญหาเท่านั้นในบางโรงเรียนก็สามารถบริหารจัดการจนทำให้เด็กได้รับประทานอาหารที่มีโภชนาการเหมาะสมในทุกมื้อ โรงเรียนบ้านห้วยเฮียนคือหนึ่งในฝางโมเดลโรงเรียนที่ใช้โปรแกรมไทยสกูลันคำนวณเมนูและปริมาณอาหารที่เหมาะสมให้ครูใช้เป็นสูตรอ้างอิงปรุงอาหารรายวันโดยในแต่ละเทอมครูช่วยกันรับผิดชอบวางแผนล่วงหน้าทำให้เมนูอาหารไม่ซ้ำและยังใช้วัตถุดิบในชุมชนช่วยอุดหนุนเกษตรกรในพื้นที่
ข้อดีก็คือเด็กปลอดสารพิษนะคะ ผักที่ทำในชุมชนปลูกในชุมชนจะไม่ค่อยมีสารพิษ แต่ถ้าซื้อจากตลาดหรือที่อื่นแหล่งที่อื่นมาสารพิษจะเยอะมากเลยนะคะ เช่นกะหล่ำเนี่ยเขาจะใส่สารเคมีในการที่เพาะปลูกมาก แต่ถ้าเราซื้อตามชุมชนคือมันปลอดสารพิษและเราคือสามารถไปดูได้ แล้วก็ดีต่อสุขภาพของเด็กค่ะ คือไม่เป็นโรคอะไรค่ะ
ข้าวมันไก่เนื้อแน่นมีฟักในน้ำซุปน้ำจิ้มปรุงรสเหมาะกับเด็กเติมวิตามินด้วยแอปเปิลเป็นตัวอย่างอาหารกลางวันจากงบอุดหนุนหัวละ 20 บาท 5 ปีหลังเข้าโครงการเด็กไทยแก้มใสเด็กๆโรงเรียนนี้มีภาวะโภชนาการดีขึ้นชัดเจน
คือตอนแรกนึกภาพว่าจะมีเด็กมีภาวะโภชนาการเกินหรืออ้วนเยอะ แต่ปรากฏว่าเกือบจะไม่มีไม่เห็นเลยไทยสกูลลันเนี่ยมันขึ้นกับอยู่กับบริบทของแต่ละแห่ง แต่ที่ฝางนี้เขาพยายามจะเอาแนวคิดและรูปแบบของไทยสกูลลันเนี่ย มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทของเขา เพราะฉะนั้นคนที่จะเอาไทยสกูลลันเข้าไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้นเนี่ยต้องคำนึงถึงบริบทของตัวเองเป็นสำคัญ
ฝางโมเดลเป็นหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนว่าหากโรงเรียนใช้งบ 20 บาทต่อหัวต่อวัน เพื่อจัดสรรอาหารกลางวันของเด็กโดยคำนึงถึงคุณภาพ เด็กไทยก็จะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ หากไม่มีใครเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เบียดบังงบไป สำนักข่าว TNN รายงาน